สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่จังหวัดปทุมธานีกันบ้างครับเพื่อนๆนี่ครับพอดีผมไปได้เหรียญเนี่ยครับรุ่นสุดท้ายนะครับของหลวงพ่อเทียนวัดโบสถ์จังหวัดปทุมธานีนะครับมาเหรียญหนึ่งครับเพื่อนๆนี่ครับ เหรียญรุ่นนี้สร้างเมื่อปี 2508 นะครับ ครับก็มีข้อความไว้นะครับว่า นะครับ การทำบุญฉลองอายุ 91 ปีนะครับพระครูนะครับบวรธรรมกิจนะครับวงเล็บนะครับเทียม นะครับเทียน ปุปผธรรมโมนะครับเพื่อนๆนี่นะครับด้านหน้าก็เป็นรูปของหลวงพ่อเทียนนะครับวัดโบสถ์นะครับครึ่งองค์หันหน้าตรงมาทางเรานะครับนี่นะครับ นี่ครับด้านหลังก็มี อักขระนะครับ ลายมือจารของท่านนะครับน่าจะแกะมาจากลายมือจารของท่านนะครับมีข้อความข้างล่างวพทจระบุไว้นะครับแล้วก็มี นี่ครับอักขระลายมือจารของท่านนี่นะครับนี่นะครับ นี่ก็เป็นรูปเป็นเหรียญรูปไข่นะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับขนาดเหรียญนะครับผมวัดได้ 2.3 คูณ 3.4 เซนนะครับนี่ครับเป็นเหรียญมี หูในตัวนะครับความหนาประมาณ2มิลกว่าๆครับนี่ครับ ตามประวัติเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ สร้างขึ้นมานะครับเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายนะครับเมื่อปี 2508 นะครับ เพื่อฉลองอายุนะครับ 91 ปีครับซึ่งเขาว่ากันว่าสร้างก่อนที่หลวงพ่อมรณภาพนะครับโดยกองกระสาบเป็นผู้แกะบล็อกเองครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับงานออกมาเรียบร้อยเลยครับของงานของกองกระสาบนะครับมีเนื้อที่เจอนะครับเป็นเนื้อทองแดงเงินแล้วก็ทองคำครับเพื่อนๆครับ สำหรับทองคำนั้นก็ว่ากันว่าสร้างเพียง 99 เหรียญนะครับมีพบเจอน้อยมากๆครับนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ทุกเหรียญนะครับตอกหมายเลขหมดเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เหรียญรุ่นสุดท้ายนี้ที่กองกระสาบแกะแม่พิมพ์ถวายนี้ทุกเนื้อที่ปั๊มนะครับออกมาทุกเนื้อทุกองค์ทุกเหรียญนะครับก็จะมีเส้นรัศมีวงกลมล้อมรอบหลายชั้น เกิดขึ้นให้เห็นครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่นะครับ สังเกตได้จากตรงใต้คางนะครับหรือบริเวณจีวรของท่านนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับใต้คางนะครับจีวรของท่านนี่ครับเห็นหมดเลยนะครับ นะครับสามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยครับเพื่อนๆนี่ครับเห็นไหมครับ ครับซึ่งปรากฏการณ์ดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นจากการปั๊มหลายๆเหรียญนะครับเพื่อนๆนะครับ แบบบล็อกแตกนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือบล็อกที่กองกระสาบจัดทำเท่านั้น จัดทำนั้นนะทำด้วยเหล็กกล้าครับไม่มีวันที่จะแตกชำรุดง่ายๆนะครับ จึงเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจครับ ครับวงการพระเครื่องจึงเรียกพระรุ่นนี้ว่าเหรียญบล็อกวงเดือนครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นชัดเลยนะครับไม่เฉพาะที่ใต้คางนะครับเพื่อนไปที่ถึงพื้นนะครับพื้นเหรียญก็มีให้เห็นนะเป็นแว่นๆเนี่ยครับหลายๆชั้นล้อมรอบครับ แล้วก็ขึ้นไปบนบริเวณใบหน้าของหลวงพ่อเทียนด้วยครับเพื่อนๆนี่ครับเป็นชั้นขึ้นไปต่อเนื่องกันเลยเป็นเส้นต่อเนื่องกันเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ แล้วที่สำคัญครับเขาเหรียญรุ่นนี้นะครับมีผู้นำไปใช้แล้วได้ผลในด้านเมตตาครับเพื่อนๆโชคลาภแคล้วคลาดป้องกันภัยเหมือนมีรัศมีกำแพงแก้วครับหรือวงเดือนล้อมรอบนั่นเองครับแล้วก็เคยมีนะครับผู้ถูกทำร้ายครับ โดนเอาปืนมาจ่อยิงที่ศีรษะนะครับชนิดเผาขนนะ ยิงถึง3นัดครับ กระสุนไม่ออกครับเพื่อนๆ คนร้ายตกใจมากครับรีบขึ้นจักรยานยนต์หนีไปเลยครับ ตกใจครับไม่เคยเจอครับนี่ครับ รุ่นนี้นะครับเพื่อนนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับหลวงพ่อเทียนนะครับก็เป็นเกจิ ชื่อดังอีกท่านหนึ่งของจังหวัดปทุมธานีแล้วก็ต้องบอกว่าของทั้งประเทศนะครับท่านเกิดตั้งแต่ปี 2000 นะครับ419นู่นนะครับจนมรณะเมื่อปี 2509 นะครับสิริอายุได้รวมเกือบ ปีที่ 90 ครับเพื่อนๆนี่ครับนี่ครับ ครับ ฉายาพระครูบวรธรรมกิจนี้ก็คือเป็นได้รับพระราชทานนามให้เลื่อนชั้นเป็นพระครูชั้นเอกนะครับใน นะครับก็คือพระครูบวรธรรมกิจนั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ชื่อเดิมก็คือเทียนนะครับฉายา ปุปผธรรมโมครับเพื่อนๆนี่ครับนี่ครับ นี่ครับแล้วก็หลวงพ่อเทียนนะครับ ว่ากันว่านะครับท่านสำเร็จนะครับ วิชาลบผง12นักษัตริย์ครับว่ากันว่าใครมีพระของท่านจะไม่มีคำว่าตกอับครับ นี่ครับ นี่ครับแล้วก็ท่านเนี่ยเป็นนะครับเป็นลูกศิษย์นะครับของเกจิอาจารย์ชื่อดังที่เก่งๆในยุคเก่าหลายท่านเลยครับอย่างเช่นว่าเจ้าคุณรามันนะครับวัดบางหลวงครับหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนอย่างนี้ครับ หรือว่าหลวงพ่อโพวัดวังหมาเน่าครับซึ่งหลวงพ่อโพวัดวังหมาเน่านี่ท่านก็เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนั่นเองครับพูดง่ายคือหลวงพ่อเทียนก็เป็นศิษย์น้องของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับเพื่อนๆนะครับ นอกจากนี้ก็มีพระอาจารย์เปิงครับแต่ที่ท่านให้ความเคารพสูงสุดก็คือหลวงพ่อจงนะครับวัดนาต่างนอกและเชื่อกันว่าท่านก็ได้วิชามาจาก หลวงพ่อจงหลายอย่างครับในช่วงสงครามอินโดจีนครับนี่ครับ นี่ครับ นะครับ ลักษณะเป็นแบบเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ถ้าใดมีก็ลองเอามาส่องเปรียบเทียบไปกับผมได้นะครับ มาดูรายละเอียดกันครับก็เหรียญอย่างนะครับเป็น เหรียญรูปไข่นะครับเพื่อนๆนะครับมีหูในตัว ดูลักษณะตั้งแต่รูเจาะนะครับ สไตล์การเจาะครับของกองกระสาบนะจะเจาะเล็กๆนะครับก็เลยทำให้เห็นมีบ่าอยู่ด้านในนะครับเพื่อนๆนี่นะครับบ่าอยู่ด้านในนะครับมีให้เห็นนะครับ นะครับขอบบ่านี่จะชนกับขอบของเหรียญเลยนะครับเหรียญจะมีขอบ2ชั้นนะครับชั้นนอกหนาหน่อยครับชั้นในเล็กๆนะครับถ้ามีร่องชัดเจนนะครับแยกชั้นนอกชั้นในนะครับถ้าเหรียญติดชัดๆนี่ก็จะเห็นชัดเจนนะครับเพื่อนๆนี่ครับแล้วก็เส้นวงเดือนที่บอกนี่นะครับเพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับ กระจายไปทั่วเลยนะครับกระจายตั้งแต่ศูนย์กลางออกไปเลยนะครับเพื่อนเป็นชั้นๆๆออกไปเลยนะครับเพื่อน นี่ครับ นี่ครับนอกจากเส้นวงเดือนแล้วก็มีเส้นศาสตร์ของโลหะด้วยนะครับก็คือการเคลื่อนตัวของโลหะเป็นเส้นเล็กๆนี่ครับวิ่งที่ตามขอบครับเพื่อนๆนี่ครับตามขอบนี้เห็นนะครับเส้นเล็กๆสัตว์จากการที่โลหะมีการเคลื่อนตัวครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับด้านหลังก็เป็นเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับด้านหลังก็เป็น เส้นสาดเล็กๆนะครับไปที่ขอบนั่นเองครับนี่ครับ นี่ครับเนื้อ รุ่นนี้อายุเหรียญก็เกือบ60 ปีแล้วฮะเพื่อนๆ ครับเหรียญจะเห็นว่าเหรียญมีความแห้งนะครับความแห้งไม่สดนะครับผิววาวๆนะครับแดงสีแดงเพลิงออกส้มๆอย่างนี้ครับ นะครับถึงไม่ผ่านการใช้อย่างนี้ครับแต่ก็ต้องแห้งนะครับไม่วาวจนแบบ ผิดสังเกตนะครับคือวาวแบบแห้งๆนะครับเพื่อนเพราะว่าอายุพระนานแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนนี่นะครับ ลักษณะเหรียญเป็นเหรียญปั๊มนะครับเพื่อนนะครับเหรียญปั๊มนะครับมีบล็อกแม่พิมพ์ด้านหน้าด้านหลังนะครับบล็อกแม่พิมพ์นะขึ้นรูปด้วยมือทั้งหมดนะครับเว้นแต่ตัวหนังสือนะครับผมดูแล้วน่าจะขึ้นรูปด้วยเครื่องนะครับเพราะว่าขนาดอะไรต่างๆเท่ากันหมดเลยนะครับลักษณะเป็นได้ฉากเหลี่ยมเป็นแท่งได้ฉากอย่างนี้ครับสไตล์ของเหรียญกระสาบนะครับเพื่อนๆนี่นะครับทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ ต้องบอกว่าออกแบบได้คมชัดสวยงามคมชัดนะครับ ดูที่เปลือกตาบนล่างนี่คมๆนะเพื่อนๆนะขอบก็บุ๋มๆหน่อยนะครับขอบ นี่นะต้องสองฝั่งนะครับเพื่อนนะครับ นี่ครับ จมูกโด่งนะครับเป็นสันนะครับ เป็นสันนะครับเห็นเส้นหน้าผากนิดๆนะครับเพื่อนๆ นะครับแล้วก็เห็นเส้นผมเป็นลายๆนะครับเพื่อนๆเส้นผมเห็นเป็นลายๆนะครับนี่นะครับ นี่ครับปากนะครับเพเยอะนะครับนิดนึงนะครับ ปีกปากซ้ายเพเยอะขึ้นสูงนิดนึงครับปากขวาต่ำกว่านิดนึงนะครับเพื่อนๆนี่ครับจะเห็นร่องรอยการอัดกระแทกของเหรียญนะครับเนี่ยเป็นเส้นอย่างเงี้ยครับ นะครับรอยอัดกระแทกของเหรียญใต้คางอย่างเงี้ยครับเพื่อนนะเส้นคางคมชัดนะครับโจทย์ริ้วจีวรออกแบบได้สวยเป็นพลิ้วพลิ้วเป็นธรรมชาติดูเป็นธรรมชาติสวยงามคมชัดครับสไตล์งาน ของนะครับกองกระสาบนั่นเองนะครับนี่ครับ เหรียญมีการยกขอบนะครับหูเนี่ย หนานะครับหูหนาคมชัดนะครับขอบหูนี่หนาคมชัดเลยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยทั้งหน้าหูซ้ายหูขวานะครับแล้วก็ยกขอบเหรียญได้สูงเลยครับเพื่อนนี่ครับเห็นเส้นขอบเหรียญนะครับ เส้นนะครับเส้นการยกขอบนะครับเพื่อนนี่ครับ คมชัดมากๆสูงนะขอบใต้คางเงี้ยครับ บริเวณหูนะครับบริเวณศีรษะนะครับนี่ครับยกขอบ ได้เหลี่ยมได้มุมนะครับตึงแน่นนะครับ แบบปั๊มขึ้นมานะครับนี่ครับได้หนาครับหนาคมชัดเลยนะครับเพื่อนทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนนี่ครับลามมาจนถึงที่บริเวณไหล่นะครับแล้วลงมาถึง ใต้ริ้วจีวรนะครับจีวรแบบจีวรห่มคลุมนะครับเพื่อนๆดูที่ใต้ริ้วจีวรจะเห็นเป็นลักษณะเป็นเส้นๆนะครับเนี่ยจากการขึ้นรูปนะฮะอัดกระแทกโลหะเป็นชั้นๆนะครับจะเห็นเป็นเส้นๆบริเวณนี้ทั้งแถบเลยครับแถบทางนี้ครับไล่มาจนถึงทางนี้ครับนี่นะครับ นี่นะครับนี่ครับมีให้เห็นนะครับเป็นแถบๆนะครับเป็นเส้นๆนะครับจากการอัดกระแทกขึ้นรูปนั่นเองครับนี่นะครับ นี่ครับ ที่ใต้คางก็เห็นร่องรอยนะครับ รอยนะครับการอัดกระแทกนะครับนี่นะครับ นี่ครับ เส้นวงเดือนชัดเจนนะครับเพื่อน เห็นชัดเจนเลยนะครับส่องดูด้วยตาเปล่าก็เห็นครับนะครับเดี๋ยวพลิกไปด้านหลังนะครับก็ รูเจาะเหรียญนะครับปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับไม่มีสะดุดนะครับ ขอบเหรียญนะครับตัวเหยียบเหรียญหยาบๆนะครับ เหยียบเหรียญหยาบๆหยาบๆนะครับตัวเหยียบเหรียญหยาบๆนี่ครับหยาบๆนะครับตัวเหยียบเหรียญนะครับ ขอบนะครับขอบในคมชัดนะครับที่ติดที่ปั๊มดีนะครับขอบในขอบนอกนี่แบ่งกันชัดเจนคมชัดนะครับคมชัด นะครับแล้วก็ ไอตัวนี้น่าจะเป็นอักขระนะลายมือของท่านนะครับในการลบผงนะครับนี่เพื่อนๆนี่นะครับผมเดาอย่างนี้นะครับจะเห็นเป็นเส้นนะครับเป็นเส้นเส้นเสี้ยนเสี้ยนนะซ้อนๆกันชัดเจนเลยครับเพื่อนๆนี่ครับวนไปอย่างเงี้ยครับนะครับ วนมานะครับจนมาถึงนี่ครับแล้วก็ ปลายก็ลู่ลงเห็นเป็นเส้นเสี้ยนขนแมวเล็กๆครับเพื่อนๆที่พื้นเหรียญก็เป็นเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนี่ครับ มันจะมีเห็นเส้นเสี้ยนขนแมวอยู่นะครับ ลองตะแคงดูนะครับเพื่อนนี่นะครับตะแคงดูจะเห็นคมๆอย่างเงี้ยครับ เห็นเส้นนี้ด้วยนะครับเป็นรอยปื้นๆอย่างเงี้ยครับ เล็กวิ่งมาอย่างเงี้ยครับบริเวณนี้ครับปื้นๆนะครับหรือว่าตัวหนังสือพวกนี้ก็เหมือนกันครับแล้วก็ถ้าซองก็เหมือนสไตล์แบบเลขยันเลยครับนะครับเนี่ยครับจะเห็นเป็นเส้นซ้อนๆคมๆครับปลายแหลมๆนะครับคมๆเส้นซ้อนกันนะครับ แตกออกมาบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับชัดเจนครับเพื่อนๆพวกนี้ก็เหมือนกันครับเพื่อนๆนี่ครับ เนี่ยเห็นเส้นซ้อนแตกแยกออกมานิดๆหน่อยๆให้เห็นนะครับ นี่ครับ สไตล์เหรียญปั๊มนะครับไม่มีบวมนะครับเพื่อนๆดูนะครับไม่มีบวมนะครับนี่ครับ ไม่มีบวมนะครับ ครับเรียบไม่มีบวมนะครับเพื่อน เหรียญเรียบไม่มีบวมเลยนะครับสไตล์เหรียญปั๊มนะครับ ตัวนี้ออกแบบโดยกองกระสาบนะครับตัวตัดนะครับ ครับจะใบตัดจะเล็กๆนะครับ ใบเล็กละเอียดละเอียดหน่อยนะครับ ใบตัดจะเล็กๆนะครับแต่ก็กินไม่ค่อยคมนะครับเพื่อน มีรอยตัดให้เห็นนะครับแล้วก็รอยฉีกของโลหะนะครับเป็นเม็ดๆนะครับคล้ายๆเม็ดทรายอยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนนะครับ ครับตัดบางจุดก็ตัดได้รอยคมๆใบมีดก็ลึกนะครับบางจุดก็ลึกบางจุดก็ตื้นนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เหรียญรุ่นนี้มีการแยกบล็อกด้วยนะครับเพื่อนๆบล็อกนิยมเนี่ย บนตัวลอลิงนะครับจะมีขีดอยู่ติ่งหนึ่งครับตรงที่ขอบเหรียญครับมีขีดขึ้นมาขีดหนึ่งครับบล็อกรอ เรียกรอจุดนะครับตรงนี้ครับ มันมีจุดติ่งๆบริเวณนี้อยู่จุดหนึ่งครับเป็นบล็อกนิยมครับนี่นะครับ ตัวนี้เป็นบล็อกสำหรับเหรียญที่ให้ดูนี่เป็นบล็อกธรรมดาแตกต่างกันตรงนี้แหละครับอย่างอื่นเหมือนกันหมดเลยครับ นี่ครับตรงนี้นะครับจะเป็นมันมีจุดขึ้นมาจุดหนึ่งตรงขอบนี้ครับบล็อกรอจุดนะครับ นี่ครับ นี่ครับได้มาเหรียญนึงครับเพื่อนๆก็เลยลองเอามาไลฟ์เพื่อนๆได้ลองรับชมนะครับท่านใดมีก็ลองมาไล่ดูตามผมไปดูนะครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับโชคดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ